สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำน้องปอมปอมปูรินกันค่ะ ซึ่งปกติแล้วไม่เคยรู้จักน้องปอมปอมปูรินเลย แต่มีน้องๆบอกว่าทำสกุชชี่น้องปอมปอมปูรินหน่อยค่ะ พี่เลยไป search หาในอินเทอร์เน็ตมา และใช้ดินสอร่างรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาลงคลิปให้ดูในขั้นตอนการลงเส้นเป็นต้นไปค่ะ ฝากน้องๆที่เข้ามาดูช่วยกดติดตามและกดถูกใจให้กับช่องเพลินพุทธพิชญ์สไตล์ด้วยนะคะ โดยสกุชชี่ที่ทำเนี่ยก็จะเป็นสกุชชี่ที่น้องๆขอมาทั้งนั้นเลย พี่ก็จะพยายามทยอยทำให้นะคะ และน้องๆคนไหนที่ชอบน้องปอมปอมปูรินตัวนี้นะคะ จะวาดรูปเหมือนกันเลยก็ได้นะ และฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบหรืออยากให้แก้ไขปรับปรุงตรงไหนค่ะ หรือว่าพี่ทำคลิปยาวเกินไป อยากให้ทำคลิปสั้นลงก็คอมเมนต์บอกนะคะ พอลงเส้นเสร็จแล้วต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการระบายสีแล้วค่ะ อันนี้จะระบายออกโทนเหลืองนิดนึงนะคะน้องๆสามารถเลือกสีที่ใกล้เคียงกับตัวน้องปอมปอมปูรินได้เลยนะคะ น้องๆอาจจะเห็นว่าคลิปมันมีการสะเทือนนะ เพราะว่าตั้งกล้องอยู่บนโต๊ะญี่ปุ่น แล้วก็ระบายสีบนโต๊ะญี่ปุ่นด้วย คลิปต่อๆไปจะแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ยังไงก็ฝากน้องๆช่วยติดตามคลิปต่อไปของช่องเพลินพุทธพิชญ์สไตล์ด้วยนะคะ พี่เอาคลิปตอนลงสีมาให้น้องๆดูนานนิดนึงนะคะเผื่อมีน้องๆสนใจอยากระบายสีตาม ซึ่งขั้นตอนการระบายสีพี่พาเพลินจะเป็นคนระบายสี เพราะพี่พาเพลินระบายสีสวยแล้วก็รู้จักเล่นสี รู้จักเล่นเงา น้องๆที่อยากระบายสีเหมือนกัน ก็สามารถดูตามคลิปแล้วก็ระบายตามคลิปไปเรื่อยๆเลยนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการติดเทปใสที่ตัวน้องทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะคะ แต่ข้างหลังน้องปอมปอมปูรินตัวนี้พี่ไม่ได้ระบายสีนะ ถ้าน้องๆอยากให้น้องปอมปอมปูรินมีสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง น้องๆก็ระบายสีข้างหลังด้วยเลยนะ พอติดเทปใสเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดตัวน้องปอมปอมปูรินกัน ตัดตามคลิปเลยนะคะ และขั้นตอนต่อจากนี้ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนรู้วิธีทำกันดีแล้ว จะไม่เอารายละเอียดมาลงเยอะนะคะ จะตัดเป็นบางส่วนบางท่อนมาให้ดูเท่านั้น พอเราตัดเสร็จแล้วส่วนหน้าและส่วนหลังของน้องปอมปอมปูรินจะแยกกัน ให้เราใช้เทปใสติดส่วนหน้าและส่วนหลังของน้องปอมปอมปูรินให้ติดกัน ทำตามคลิปเลยนะคะ พอติดเสร็จแล้วเราก็จะมายัดตัวน้องด้วยใยสังเคราะห์ค่ะ พอยัดเสร็จแล้วเราก็ใช้เทปใสปิดส่วนที่ใช้ยัดใยสังเคราะห์ให้เรียบร้อย ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำสกุชชี่แล้ว เราก็จะได้น้องปอมปอมปูรินที่เราทำเอง เอาไว้เล่นอยู่บ้านหรือเอาไปเล่นที่โรงเรียนก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากน้องๆทุกคนกดถูกใจและกดติดตามให้กับคลิปน้องปอมปอมปูรินด้วยนะคะ